พันตำรวจโทกฤติกรปานผลหัวหน้าชุดเฉพาะกิจศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดพิจิตรได้สนธิกำลังร่วมกับทหารจากกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดพิจิตรและกำลังอส.ฝ่ายปกครองจังหวัดพิจิตรจำนวน 20 นายออกปฏิบัติการติดตามและจู่โจมเข้าจับกลุ่มแก๊งทวงหนี้เงินกู้นอกระบบโดยกำลังเจ้าหน้าที่ จึงได้ขับรถยนต์ปิดล้อมหัวท้ายนะคะบริเวณถนนหน้าบึงสีไฟในอำเภอเมืองพิจิตรแล้วก็เข้าชาร์จจับกลุ่มผู้ต้องหาได้จำนวน 2 คนค่ะได้ของกลางเป็นเงินสดที่ได้มาจากการทวงหนี้จำนวน 34,520 บาทนะคะแล้วก็ยังได้ของกลางอื่นๆอีกรวม 24 รายการซึ่งผู้ต้องหาก็ให้การรับสารภาพนะคะว่าเป็นเครือข่ายนายทุนเงินกู้รายใหญ่ในพื้นที่จังหวัดภาคกลางนะคะโดยจะนำเงินจากนายทุนเนี่ยตระเวนปล่อยเงินกู้แล้วก็ติดตามทวงหนี้ลูกหนี้เองในพื้นที่หลายๆจังหวัดของทางภาคเหนือตอนล่างและภาคกลางตอนบนหากลูกหนี้รายใดเบี้ยวหรือว่าไม่มีจ่ายก็จะใช้วาจาข่มขู่และทำร้ายซึ่งวิธีอื่นๆที่โหดเพื่อให้ลูกหนี้ได้หวาดกลัวเสียขวัญก็จะนำมาใช้ด้วยนะคะเพื่อให้เร่งหาเงินมาใช้หนี้ดังกล่าวสำหรับการปล่อยกู้เงินก็จะคิดอัตราดอกเบี้ยที่โหดทีเดียวค่ะร้อยละ 20 ต่อวันนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้ทำการบันทึกการจับกลุ่มในหลายข้อหาจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ได้นำตัวผู้ต้องหาและของกลางทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองพิจิตรเพื่อดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายสำหรับสาเหตุของการบุกจู่โจมการเข้าจับกลุ่มแก๊งปล่อยเงินกู้นอกระบบดอกเบี้ยโหดในครั้งนี้ก็สืบเนื่องมาจากชาวบ้านนั้นไปร้องทุกข์ที่ศูนย์ดำรงธรรมที่ศาลากลางจังหวัดพิจิตรนั่นเองค่ะ